ครับ พี่น้องเพิ่นมาทางไกลครับเพิ่นฝันเห็นย่าเอาสมบัติไปให้ฮอดบ้านครับ โอ้ เป็นเงินเป็นทองเนาะย่าใจดีคักเนาะ เออย่าใจดีย่าผู้งามเพิ่นว่าเอาเงินเอาคำไปให้ฮอดบ้านนะครับเพิ่นมาขอนำย่าอยู่ครับ
นี่ก่อนเมื่อวันนี้เกิดตัวที่สามเป็นหยัง
ตัวที่สามเป็นหยัง
ตัวที่สามเป็นหยังคือสายตาดี
ตัวที่สามเป็นหยังล่ะหนึ่งอ้าวอ้าวหนึ่งอีหลีนี่บ่อ้าวมาแล้วครับ ตัวที่สามหนึ่งครับ เออมันสิระบาด31ครับ 83
โอ้เมียน83จ้ะ891จ้ะตัวที่สองเป็นเก้า
เก้าบ่เป็นหยังเขียน
ต้องตาดี 891แม่นเบิ่งในโทรศัพท์แห่งจังยายก้อยโทรศัพท์
เนี่ยมัน801ผู้เพิ่นเว้าก่อนไว้801 89ครับอุ้ยครับ91ครับ91โอ้ยคักระบาดนี่91ครับ91 89ครับ91กับ89เนาะ
ถ้าหนูจุดอยู่บ้านก็เลิก
81 โอ้ย
แต่ว่าจุดอยู่นี่
เลขมันเข้ากันอยู่ดอก เข้ากันหมดเลยเข้ากันหมดเลยนี่ นี่ครับ เอา
เราบัดนี้อัน
ว่าซั่นว่าซี่ครับเพิ่นมาขอนำย่าได้891นะครับได้891ครับ โอ้ย เข้ากันคักเข้ากันแน่นะครับเนาะเอาย่าให้เลขบ่ไกลกันนะครับ ได้810ครับซุมเพิ่นมาครับเพิ่นมาขอได้810ครับเพิ่นว่าสิเอาให้ล้านแตกเลยว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เบิ่งเด้อครับบาดนี้ครับ เอานี่ครับเอาครับเพิ่นมาขอนำย่าสมรนะครับเบิ่งนะครับเด้อเพิ่นจุดธูปขอนำย่าสมรครับ เอา มาจุดธูปนำคอย่าสมรครับ โอ้ แตก ได้ 91 ครับ
มารอบแรกให้เขาแล้วนี่ยา
เออ
น้องคอยกิน
แนวทางนะครับเนาะ แนวทางไปบ่ไกลกันครับ มาแนวทางไกลครับนะครับ นี่งานครับ นี่ไปก่อนมัน 810 ครับ งานให้ไปก่อนมัน 810 ครับเด้อ ครับ
ใส่ดาวยังไงว่าซั่น ใส่ดาวมีแต่ยศใหญ่ๆ แล่น
ครับ
ทะเบียนรถ เลขรถ 191 เต็มจอดที่เฮือนเดินเฮือน แต่ว่ามายังไงเป็นยังค่อยหลีกเข้าไป ผู้หนึ่งมาคุยกับหนูว่าขอตะฟ้อง ได้ดิ ที่ว่าถูกได้รางวัล นายใหญ่ๆ หันแล่นเข้าไป
มาได้แต่ก็มาแล้วน้องสอง
ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาอยู่หั่นเลย เต็มเดิ่นบ้าน ในความฝัน แล้วมื้อรุ่นมาหนูก็มาฝันเห็นปู่ขาวไปหาหนู แต่ว่ามื้อแรกอะเป็นย่า
มื้อแรกเป็นย่า
ย่าค่ะ ย่านี่ล่ะ ใส่ชุดนี่ล่ะ เพราะว่ามื้อที่ว่าเลี้ยวรถเข้าไปหนูก็ฝันเห็นเป็นย่าสองคน
ครับ
ปู่ผู้หนึ่ง หนูก็ยังว่าอยู่ เอ้า เรามาสองก็มาสาม หนูก็แปลกใจ
เพิ่นไปหานี่เป็นจั่งใด ขนคิงลุกบ่ ฝันเห็นเพิ่นนี่
ก็ธรรมดาจ้ะ
โอ้ ธรรมดานะครับ ธรรมดา
แต่ว่าในเรื่องที่เส้นของหนู ถ้าไปหม่องใดแล้วหนูเป็นมะโรดโทษทาง แม่นเข้าแล้วเลขน่ะ
โอ้
ตามน้องไปนำนี่เนาะ แม่นบ่ยายก้อย ถ้าหนูเป็นมะโรดโทษทางคือจังเข้าเลข
โอ้ ครับ ครับ
จะเข้าบนเข้าล่างพร้อม
เข้าบนเข้าล่างพร้อม โอ้ เข้าบนเข้าล่างพร้อมนะครับเด้อ ไม่ไงผู้เพิ่นมาผู้หนึ่งโยมแม่เพิ่นมา เพิ่นมาเพิ่นอัดไว้เต็มที่แล้วนี่ครับ 18 นะครับ 18 ครับ เลขย่าสมร
หัวขึ้นมาดูน้อง
นี่ดิ เพิ่นจะเมาไว้
จ้า
จุดเพิ่นเมือนี่หั่น เพิ่นมาซ้ำ เพิ่นมาเอาต่องวด เพิ่นมาขอต่องวด 9 แล้วก็ 0 เท่านี้เนาะ บ่มีไปไสมาไสนี่เนาะ
ครับ
โอ้ ครับ ตัวเลขจะแม่นตัวเดียวกันนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ ครับ
เอาให้น้องสองห้องแตกโลด
น้องสองห้องแตกโลดครับ ก็ว่าก็ซ้ำมาตัวเดียวกันครับ เอา สุกๆ มันหมานำกันสู่ผู้สู่คน
เฮาก็ลายาเมือ
เออ นี่นะครับ
มา เอาหนูนี่ละลงนะ คนดังของสังคมแล้วแล้วหนู
<laughs>
หนูสิดังของสังคมแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
หนูสิเป็นคนดัง หนูสิพามาเปิดตำหนักย่า
เออ
น้ำเป็นร้อยๆ แพ็คมาโลดนาย่า
เออ
แต่ว่าขอให้ลูกได้ดิ
เออ
ไปเฮา ก็ลาอาจารย์เมือ
ครับ
มาแสวงหาแนวทาง
โชคลาภ
อาจารย์
ครับผมครับ สาธุ สาธุ
ขอให้
นี่แหละ แนวทางเป็นแนวทางกันเลยครับ ขอให้โชคให้มา
นี่ล่ะคนสิดังบัด
เป็นแนวทางตัวเดียวครับ เพิ่นกลับแล้วครับ เอา ได้แนวทางเกียบแม่นตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เหยียบมันตัวเดียวกันครับ ย่าสมรให้เลขบ่ไกลกันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ เออย่าสมรให้เลขบ่ไกลกันครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ให้เลขแนวทางบ่ไกลกันครับ ย่าสมรครับ เออ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ น้องสองห้องครับ น้องสองห้องครับ เพิ่นมา เพิ่นฝันว่าย่าเอาสมบัติไปให้บักหลาย ฮอดบ้านฮอดที่ครับ บาดนี้ย่าเอาไปให้แล้ว ปู่ขาวไปนำก้นครับ มื้อใหม่ครับ นี่นะครับ เพิ่นเลยมาหาฮอดวัดฮอดวามาง่ายๆ คือมีผู้พานำทางมานี่แล้วว่า นะครับเด้อ บัดหาเลขวัดดงนาเพลินแตกครับ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนครับ นะครับ นี่นะครับเด้อ พี่น้องทางไกลเพิ่นมาขอ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคน ขอให้ฮั่งให้มีนะครับเนาะ เอา นาทีสุดท้ายเบิ่งกระดานนะครับ นาทีสุดท้ายเบิ่งกระดานเฮาบัดนี้ครับ นี่นะครับ เห็นตัวใดบ่อ๋อครับ อยู่กระดานครับ นาทีสุดท้ายครับ มาดูที่ว่ากระดานมีอะไรครับ ชอบเห็นบ่น้อครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ บ่ได้ว่ากันครับ ญาติโยมเพิ่นมาทางไกลครับ เอา ถ้าได้ปูหินอ่อนซอยกันนะครับ สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญ ขอให้ญาติโยมร่ำรวยกันทุกคนทุกคนเด้อครับเด้อ